ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะวิดีโอวันนี้นะเราจะมาเล่นกับเครื่องสำอางใหม่กันปอได้สั่งเครื่องสำอางที่เขาออกใหม่มาเยอะอยู่เลยนะคะแล้วแบรนด์ที่ปอสั่งมาจะเป็นแบรนด์แบบสายฝอนิดนึงอะไรเงี้ยพวกแบบ Morphe อี แอล เf Makeup Revolution อะไรเงี้ยค่ะเป็นแบรนด์ที่แบบดังมากๆในโซนแบบต่างประเทศโซน ยู เอส ออสเตรเลียอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะนี่นะคะของที่ปอสั่งมาปอก็อยากจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันและคือหลายๆตัวที่ปอสั่งมาค่ะตอนนี้คือแบบฮิตกันในแถบอเมริกามากๆเลยนะปอก็อยากจะมาลองแล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันไปในตัวเนาะแล้วก็มี Morphe ทู แบรนด์ใหม่ที่เขาเหมือนกับมีอ่า Charli กับ Dixie D'Amelio ใช่ป่าวชื่อเขาเนี่ยที่เป็นแบบดังใน TikTok อะที่เขาโปรโมทอะมันคือปอมีตัวนั้นมาเล่นให้ดูด้วยนะเออจะเป็น feel แบบ skin ผิวๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะตัวแรกนะคะที่ดังมากๆในอเมริกาทุกคนมันคือตัวนี้ของ อี แอล เอฟ นี่เองนะคะ Poreless Putty Primer นะตัวนี้คือเขาบอกว่าเป็น dupes ของตัว Tatcha Silk Canvas Primer สักอย่างคือ texture เดียวกันนะคะแต่คือตัวของ Tatcha นี่คือแพงมากทุกคนตัวนี้รู้สึกจะประมาณสิบกว่าดอลสิบห้าดอลอะไรอย่างเงี้ยปอสั่งมายังไม่ได้แกะเลยนะมาแกะพร้อมกันเลย นี่นะคะหน้าตาเขาข้างในเป็นแบบนี้ตัวนี้คือ Jeffree Star Approve เลยนะคะคือ Jeffree Star Review แล้วชอบมากวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าจะเป็น Saranya C Approve กันหรือเปล่า <laughs> ปอได้ลองใช้ตัวของ Tatcha แล้วก็ใช้แล้วปอแบบ จริงๆปอเฉยๆปอไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะเนื้อข้างในของเขาจะเป็นแบบมาอย่างนี้เลยหุยแสงดีมากเป็นคล้ายๆกับ ครีมครีมนิดนึงอะทุกคนปอก็จะเอานิ้วจิกเข้าไปเลยนะคะ ประมาณนี้ โอ้ยดูดิ ดีมากแล้วปอก็จะมาทา ลงมาที่ผิวกันเลย ตรง T-zone วันนี้ปอถ่ายงานด้วยแสงธรรมชาตินะคะหวังว่ามันจะออกมาโอเคนะทุกคน ปอรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่แห้งเท่าตัว Tatcha มีความแบบเป็นครีมครีมมากกว่าตัว Tatcha ปอรู้สึกว่ามันแห้งมากหรือตอนนี้หน้าปอไม่แห้งเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนมากขึ้นนะคะโดยโซฟารู้สึกดี กับผิวนะตัวนี้เดี๋ยวปอจะขึ้นราคาเขาไว้ให้นะคะคือถูกมากๆเปรียบเทียบกับตัว Tatcha นะคะบอกว่าเป็น dupes ก็เลยคือขายดีมากๆทุกคนมันได้อยู่นะตอนแรกปอรู้สึกว่ามันหน้าปอแบบ feel แบบแห้งๆนิดนึงพอใช้แล้วแบบเฮ้ยหน้ารู้สึกแบบ ไม่ได้แห้งขนาดนั้นแล้วนะมันได้อยู่ได้อยู่ แต่จะลง foundation แล้วจะเป็นไงต้องมาดูกันเนาะมาลงผิวอะไรดีกว่านะคะตัวนี้ปอตื่นเต้นที่จะลองกันมากๆเลยนะมันคือตัว foundation ของ Morphe ทู นะคะ Drop a Tint Foundation เนอะตัวนี้เขาจะเป็น feel foundation ที่แบบได้เป็นโซนแบบผิวๆ ไม่ได้แบบ full coverage แบบ everyday ดูแบบ เหมือนไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ย นี่คือเป็นคอนเซปต์ของ Morphe ทู นะคะ Morphe ทู ที่มี face เป็น Charli กับ Dixie D'Amelio ปอซื้อมาเพราะ Dixie และ Charli เลยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเขาเต้นเก่งกันดี Charli เต้นเก่งมากทุกคน สีที่ปอมีคือสี Hint of Walnut นะคะ หวังว่าจะไม่เข้มเกินไปเนาะ <laughs> แกะมาเลยนะเพิ่งมาลองกับเพื่อนๆได้ดูกันเลย นี่คือหน้าตาของ packaging เขานะคะ สีปอว่าน่าจะได้อยู่เขาจะเป็น feel แบบน้ำนิดนึงนะ ดูจากท่า จะขยับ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 ว่า packaging สวยดีนะ สีขาวๆ ดูแบบมินิมอลราคาเขาไม่ได้แพงค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวปอจะเขียนราคาไว้ให้นะ แต่คือ packaging เป็นแบบ packaging อ่ะแก้วเลยนะ หรือมันพลาสติกแข็งๆ แต่คือ packaging ดูแบบแพงมากทุกคน packaging แพงคือ everything นะ ปอก็จะมาหยดเท่าผิว คือทุกคนว่ามันจะต้องเข้มกว่าผิววันนี้เลยอะไม่เป็นไรนะ ได้อยู่ได้อยู่ ปอสั่งมาออนไลน์ปอก็เลยไม่รู้ว่าสีฉันของสีตัวไหน แล้วปอก็จะ blend ออกด้วย beauty blender ของปอ มันจะเป็น feel แบบน้ำมากๆเลยอะ ทุกคนมันได้ความเป็นผิวๆอยู่นะ ดีอยู่นะ เฮ้ย ปกปิดโอเคอยู่นะ แต่คือปอว่า ลงต้องรวดเร็วนะ ถ้าเกิดลงช้านี่คือแบบแห้งนะคะ มันจะเป็น feel foundation ที่แบบต้องลงด้วยแปรงมากกว่าที่จะใช้ฟองน้ำอะเพราะว่านะ มันไม่เป็นครีมมันเหมือนเป็นน้ำอะทำให้ overall skin ของเราดูแบบ even แต่ดูเหมือนไม่แต่งหน้า แต่คือปอต้อง drag พัฟของปออย่างนี้เลยนะทุกคน มันถึงจะทำให้มันขยับเพราะเกิดอย่างมันเป็นคราบเพราะมันแห้งเร็วมาก แต่แบบ เฮ้ย ผิวมาก แต่คือจะต้อง drag ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าเนาะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบจะต้องการ coverage นิดนึงอะตัวเนี้ยเพราะว่าไม่รอด ตัวนี้คือจะเป็น feel แบบสำหรับคนผิวดีอะเออ เพราะว่ามันไม่ได้มี coverage อะไรเท่าไหร่เลย แต่แค่ทำให้ผิวดูแบบ even เท่ากันหมดอะไรเงี้ย ตอนนี้หน้าคือแบบเข้มกว่าตัวไปแล้วจ้ะ ผิดสีไปนิดนึงนะปอตัวนี้ แต่ก็ได้อยู่นะ ถ้าเกิดลงคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่ เพราะว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ผิวมันด้วยนะ เพราะมันเป็นสูตรแบบสูตรน้ำอะทุกคน มันรู้สึกแบบเบาผิวดีอะไรเงี้ย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้มันก็ตื่นเต้นอีกแล้ว เราจะมาลองคอนซีลเลอร์ตัวนี้ของ e l f กันนะคะ e l f sixteen hours Camo Concealer ตัวนี้คือเป็น dupes ของ Tarte Shape Tape เลยนะคะ แต่ราคาถูกมาก ๆ เลยนะ รู้สึกว่าตัวนี้บางคนนี่คือชอบมากกว่า Tarte Shape Tape อีกนะ สีที่ปอมีคือสี medium neutral นะคะ หน้าตาข้างในเขาจะแบบนี้สวยดีเบาๆ minimal แบรนด์ e l f ตอนนี้คือแบบมาแรงมากทุกคนปอจำได้ตอนที่ปออยู่อเมริกาตอนอายุประมาณ สิบห้าสิบหก อะแบรนด์ e l f คือเป็นอะไรที่แบบดูถูกแบบขายคอนซีลเลอร์อันละแบบ เจ็ดสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันถูกเกินไปไม่คิดคุณภาพอะคิดเอาถูกมากกว่าแต่ตอนเนี้ยเพราะว่าแบรนด์เขามาในทางที่เหมือนกับ ไม่ได้ถูกเกินไปถูกพอประมาณแต่คือเน้นคุณภาพดีนะคะ แต่คือไม่ใช่ถูกแบบคอนซีลเลอร์แท่งละ เจ็ดสิบ บาทแล้วอะไรเงี้ย อันนี้จะประมาณน่าจะประมาณ สิบห้า ดอลนะ สี่ร้อย กว่าบาทอะไรเงี้ย นี่คือหน้าตา applicator ข้างในของเขา คล้ายๆ Tarte Shape Tape เลย doe foot applicator ตัวใหญ่อย่างนี้นะ กลิ่นก็คล้ายๆกันนี่นะ เออ เราก็จะมาลองใต้ตากันเลยจ้า สีนี้ได้กับปออยู่นะ เฮ้ย ปอรู้สึกว่ามันแบบเหลวกว่า Tarte Shape Tape อะรู้ได้เลยจากครั้งแรกที่ใช้นะ เพื่อนๆคนไหนติดตามปอมาสักพักคือจะรู้เลยว่าปอเป็นแบบ Tarte Shape Tape big fan เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็จะมา blend ออกเลย ทุกคน มันได้มาก คือแบบมันดีมาก รูขุมขนหายไปหมดเลยอะรู้สึกแบบมันไม่แห้งเกินไป แล้วก็แบบ coverage แบบพอประมาณไม่ได้แบบหนาเตอะอะเออ ดีมาก ดีมากๆ หลายๆคนแบบชอบกันมาก ปอไม่แปลกใจทำไมชอบ เพราะปอรู้สึกว่ามันไม่หนาเกินไป แต่มันแบบ coverage ดี ปกติปอใช้ทา Shape Tape กับตอนที่ปอแต่งหน้าหนักๆอะแต่คืออันนี้ everyday makeup ใช้ได้เลยนะคะ ปอจะมาลอง cream blush นะคะของ Morphe ทู เป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาออกมา สีที่ปอซื้อมาคือชื่อสี เอฟ วาย พี นะคะ นี่นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ เป็น pot แบบนี้สีข้างหลัง เป็นสีโทนที่ปอชอบเลยจริง <laughs> ยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่นะคะ สีประมาณนี้ ปอว่าปอจะใช้กับแปรงเพราะว่าเล็บปอไม่น่ารอดนะคะ โอเค ปอจะจุ่มแปรงเข้าไปตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็น feel mousse mousse นิดนึงนะ เนี่ย ครีมครีม mousse mousse อะดูของที่แก้ม นี่คือก่อนปอลงแป้งนะ ดูสดใสมาก มันเป็นแบบเหมือนวิดีโอแบบแต่งหน้าผิวๆเลยนะวิดีโอเนี้ย <laughs> บอกว่ามันจะเป็น feel ที่แบบจะต้องบิวเอาอะไม่ใช่แบบสีแบบแน่นขนาดนั้น แต่คือมันก็ดีโดยที่การว่าเราสามารถบิวเอาได้ไม่ใช่แบบลงทีเดียวเราหน้าพังเลยแบบแก้มเป็นลิงเลยอย่างนี้นะ แต่ปออยากได้มากกว่านี้เอาใหม่เพิ่ม ปอรู้สึกว่าไม่รู้ถ้าเกิดใช้กับตัวนิ้วแล้วจะเป็นยังไงนะ แต่ปอว่าใช้กับแปรงแล้วแบบ แล้วคือ foundation อะไรอย่างงี้มันไม่ มันไม่ มันไม่ขยับเลยนะ เอ้ยเริ่มปกติ cream blush บางตัวจะทำให้แบบ foundation เราขยับอะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ หรือว่าตอนแรก foundation มันไม่ได้หยุดมีอยู่ที่หน้าอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจ <laughs> ดูสดใส บ่มแดดมากจ้า บ่มมากตอนนี้ทั้งตัวนี่คือบ่มอยู่ในแดดจริงๆจักระแล้เปียกแล้วเนี่ย อยากจะได้แสงให้มันดีๆไงทุกคน ถ้าเกิดคนไหนแสงแบบแปลกๆวันนี้ต้องขอโทษเลยนะ <laughs> ตอนนี้เหมือนปอแบบอาบแดดแล้วก็แต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันไปในตัว <laughs> จะได้มีความแทนขึ้นมานิดนึง ได้อยู่นะ บ่มแดดอยู่นะ แล้วปอก็จะลงตรงจมูกด้วย นิดนึง ปอไปเขียนคิ้วมาแป๊บหนึ่งอย่างรวดเร็วนะคะ แบบอยากได้แบบคิ้วลุคธรรมชาติอะวันนี้ทุกคน ไม่รู้ธรรมชาติหรือกลายเป็นไม่เท่ากันก็ไม่แน่ใจ เฮ้ยแดดฉันไปแล้วอะเฮ้ยแดดกลับมาก่อน แดดมันแบบปอเกลียดมากปอไม่เข้าใจว่าการที่คนทำวิดีโอแบบด้วยแสงธรรมชาติเนี่ยเขาทำกันได้ยังไง เพราะว่าตอนเนี้ยผีเข้าผีออกมากแสงแดดฉันเนี่ยฮะบางคนแบบใช้แสงธรรมชาติตลอดเลยปองงอ่ะ ต่อไปนะคะ ตัวใหม่จาก Morphe ตัวเดิม Morphe ทู นะคะ ตัวนี้คือมันเหมือนกับเป็น Eye Shimmer อะไรเงี้ย สี Sunshine เป็น packaging เดียวกับตัว blush นะ สีสวยด้วยนะ เป็นมีความแบบวิงวิง shimmer นี่นะคะ packaging เขาไม่ได้ดูกองแกงเลยนะเออทุกคนว่าปอจะใช้นิ้วรอดไหม แค่เนี้ย เนี่ย ติดแล้วเนี่ย ใช้ไม่ได้ <laughs> ปัญหาของคนเล็บยาวนะ จะใช้กับแปรงนี้แล้วกันนะ ลงไปจ้า เขาจะเป็น feel แบบเจลเจล mousse mousse เยลลี่นิดนึงนะ แล้วก็ลงไปที่ตากันเลยค่ะ เฮ้ย สวย เห็นกันไหมอ่ะ สีสวยมากทุกคน อ่ะเห็นกันไหมมัน feel แบบธรรมชาติวิ้งวิ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบทาตัวเดียวแล้วออกจากบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอใช้แปรงมันไม่ค่อยติดนะทุกคน แต่ต้องใช้นิ้ว คนอย่าเกลียดปอกับแสงไฟปอวันนี้ปอพยายามเต็มที่เปลี่ยนอารมณ์ไงแต่พอแบบวันนี้ปอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิดีโอนี้แสงมันจะออกมายังไงนะคะขอโทษด้วยนะทุกคน หวังทุกคนจะชอบกันนะปอพยายามทำอะไรใหม่ๆเพื่อให้ทุกคนปอรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันสวยนะแต่มันไม่ค่อยติดว่ะแต่คือมันก็แห้งเลยนะทุกคนแห้งแบบ แห้งอะสำหรับตัวนี้ปอว่าเฉยๆนะ saranya ไม่ approve เท่าไหร่นะเอออันเนี้ย มันไม่ได้อะมันแบบ patchy ยังไงไม่รู้แล้วมันรู้สึกแห้งๆอะแห้งก็ดีแหละแต่แบบ มันรู้สึกแบบไม่ค่อย glide on ไปกับตาเท่าไหร่โอเคต่อไปค่ะแป้งวันนี้ปอจะมาลงแค่ตัว T-zone ของเรานะคะเพราะเราอยากได้เป็น feel ผิวๆถูกไหมจะมาใช้แป้งตัวนี้จาก Makeup Revolution นะคะ Bake and Blot นี่ อาจจะลงทั่วหน้านิดนึงแหละแต่แบบไม่ได้แบบลงเยอะมากเป็นการเซตทุกอย่างที่เราทำมาในวันนี้อ่ะแสงกูไปอีกแล้ว แป้งตัวนี้ได้อยู่หอมดีนะ แต่คือปอว่าถ้าเกิดคนไหนเน้นแบบอยากได้แบบ coverage อะตัวเนี้ยไม่ได้บอกแล้วว่านี้เป็นลุคแบบผิวๆบ่มแดดนะทุกคนบ่มมากอย่างที่บอกบ่มจนแดดหายไปแล้วเพราะเนื้อเขาสวยอยู่นะแต่อย่างที่บอกคือ ไม่ได้ถ้าเกิดเป็น coverage แต่เราลง foundation ไปนิดนึงแล้วไงปอก็เลยแบบ ได้อยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วปอไปจัดตัวนี้มาทุกคน Morphe X Jeffree Star um Setting and Refreshing Mist นะคะเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดดูปอมาสักพักนึงจะรู้ว่าปอชอบตัว um finishing spray ตัวสีดำของ Morphe มากๆเลยนะแต่คือตัวนี้คือเป็นตัวที่เขา collab กับ Jeffree Star นะคะจะมาดูว่า Jeffree Star approve หรือเปล่าเพราะว่า Jeffree Star เป็นคนทำมาแล้วเขาเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะ เอาจริงว่าปอเนี่ยปอใช้แล้วอะเวียนหัวทุกคนกลิ่นมันแบบสตรอเบอรี่แบบแรงไปอะเออคือแบบ Jeffree Star approve มาได้ยังไงตัวเนี้ยแล้วปอรู้สึกว่า ทำไมสเปรย์ฉันมันเป็นแบบ sideway ทุกคนมันเหมือนกับตัวสเปรย์มันมีอะไรอุดอยู่ตรงหัวมันมันก็เลย ทำให้ ฉีดออกมาแล้วมันไปข้างๆมากกว่าตรงหน้าปออะเออตัวนี้คือปอใช้มาแล้วนะคะปอรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงเกินไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เซ็ตหน้าปอเหมือนกับอีกตัวนึงมันทำให้หน้าปอดูแบบ ดูเยิ้มมากขึ้นนะเออไม่ได้แบบมันอีกตัวสีดำสวยกว่ามันเหมือนคนละสูตรกันหรือสักอย่างมันไม่แน่ใจเออตัวนี้นะคะ saranya C ไม่ approve นะคะ Jeffree Star ว่าดีเราก็แบบนึกว่าจะดีเนาะแต่ตัวนี้คือแบบเฉยๆเลยต่อไปค่ะลงปากเลยดีกว่าจะมาใช้ Morphe ทูอีกแล้วนะตัวนี้คือ lip oil นะคะทุกคนเพราะว่า lip oil เขาน่าจะมีความแบบ เรียกไงอะไม่หนาเท่า lip gloss นะคะแต่คือมันจะเป็น feel แบบ ไม่ได้ติดทนนานเท่า lip gloss นะเพราะว่าที่ปอเข้าใจนะนี่ค่ะหน้าตาเขาจะเป็นใสๆแบบนี้นะปอจะทาที่ปากกันไปเลย เป็นหัว applicator ของเขาจะมาเป็นแบบหัวตัดแบบนี้นะ เดี๋ยวว่าจะเขียนราคาไว้ให้นะคะตัวนี้ราคาประมาณสิบสี่ดอลจะเป็น feel แบบคล้ายลิปมันนิดนึงทุกคนไม่เหนียวเลย กลิ่นตัวนี้กลิ่นเหมือนกับทาน้ำมันมะพร้าวที่ปากเลยทุกคน ความรู้สึกก็คล้ายๆกันนะ แต่มันไม่ใช่ไม่ดีนะ ก็หอมดีนะ แต่มันไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่แต่ที่เห็น สีในนี้ดูน่ากลัวแต่พอทามามัน ไม่ค่อยมีสีเนอะแต่ตัวเนี้ยปอนจริงนะปอใช้แล้วนะ ตอนทาอย่างเงี้ยค่ะ แบบเม้มอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบดูรู้สึกแบบดีแบบรู้สึกแบบไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรเลย แต่ทำให้ปากปอแห้งมากขึ้นนะทุกคน คือรู้สึกว่ามันแบบ ใช้แล้วพอลบออกแล้วแบบปากแห้งอะเออสำหรับปออืมทุกคนแต่เขาก็ฉ่ำอยู่นะปอจะมาลองลงตัว Essilux Beauty Fresh Gloss สี Disco นะคะ ทับตัว Lip Oil ไปนิดนึงว่ามันจะมีความวิ้งขึ้นหรือเปล่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคนอยากจะให้ดูความวิ้งของสีนี้ สีนี้จะเป็น feel เหมือนกับไม่มีสีนะคะแค่เพิ่ม glitter นะแล้วคืออันนี้คือเขามีสีแล้วใช่ปะปออยากจะเพิ่มแบบให้มีความ shine ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยสวยอ่ะ ดูดิสองตัวนี้ใช้ด้วยกันแล้วคือแบบฉ่ำอยู่นะ คือแบบตรงนี้เพิ่มสีนิดนึงแบบมีความเป็น tint อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเพิ่มความ มี shimmer glitter สวยมาก ตรงนี้คือแบบเป็นผิวมากเลยทุกคนดูสิ โอเค แสงปอหายไปแล้วนะคะทุกคน มาสรุปกันเลยดีกว่านะว่าปอคิดยังไงกับตัวไหนบ้างสำหรับปอนะ ตอนนี้ปอมาดูดูอยู่แล้ว foundation ตัวเนี้ยปอว่ามันดีระดับหนึ่งเลยทุกคน ดีแบบอาจจะต้องแบบ blend เร็วๆ แล้วก็ใช้แปรง blend เอาอะเป็นแบบ everyday งานผิวๆ foundation ที่แบบเฮ้ยก็สวยอยู่นะ มันทำให้ผิวปอดูแบบ ได้อยู่อะเออ ถ้าคนไหนชอบงานผิวๆเนาะ Elf Poreless Putty Primer นะคะ ตัวนี้ต้องมีทุกคนมันดีมาก ปอได้ลองตัว um, Silk Canvas ของ Tatcha แล้วไม่ชอบเท่าตัวนี้เลย ตัวนี้รู้สึกแบบ เฮ้ยมันได้จริงว่ะเสียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างเขามาคือแบบจริง ๆ มันดีจริง ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนไปซื้อกันได้นะคะ อยากจะให้ลองเนอะปอไม่รู้ที่ไทยจะมีขายหรือเปล่า ปอสั่งซื้อเขาจากเว็บไซต์ของที่ออสเตรเลียเลยนะคะ ดีมาก ราคาไม่แพงเลยสองตัวนี้นะคะ ตัว Cream Blush กับตัว Eye Glaze ของ Morphe ทูนะ ตัวนี้ปอว่า ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่มันไม่ได้แบบว้าวทุกคน มันเป็น product ที่แบบรู้สึกว่ามีตามท้องตลาดกันอยู่แล้ว ที่แบบหากันได้ง่ายๆ มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยใช้แล้วดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำหน้าที่ของมันค่ะเพราะว่าเฉยๆ แต่คือถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่ถามว่าว้าวไหมก็ไม่ว้าวเนาะเออ ไม่ว้าวเท่าตัว foundation foundation ว้าวมากกว่า ต่อไปค่ะตัว Elf Concealer ค่ะตัวนี้ทุกคนต้องมีอีกแล้ว คือแบบ Elf ทำได้ดีมากตอนนี้มันว้าวปอมาก มันดีมากมันแบบ มันเบาแต่มันทำให้แบบผิวเราดูสวยอะแล้วไม่แห้งเกินไปอะปอว้าวกับมันมาก saranya C approve เลยนะคะตัวนี้ <laughs> สีที่ปอใช้คือสี medium neutral นะคะตัวนี้นะ Elf สองอย่างที่ปอมาลองนี่คือแบบได้ทั้งคู่เลยนะเออต่อไปนะคะตัว Makeup Revolution Bake and Blot Powder นะคะ ชื่อสี Lace นะ ตัวนี้ปอชอบนะ รู้สึกแบบมันเบาบางผิวดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดถามว่าใช้แบบแป้งผสมรองพื้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ จะเป็นแป้งที่แบบเหมือนทำให้หน้าเรา matte มากกว่า เติมระหว่างวันมากกว่า ไม่ได้ให้ coverage ไม่ได้ให้อะไร แต่ให้แค่ความ matte เออ <laughs> แต่คือไม่ได้ทำให้ผิวแบบดูแห้งหรืออะไรนะ สวยดีสวยดี ได้อยู่นะ ได้แต่ก็ไม่ได้แบบว้าว เออ ส่วนตัวนี้นะคะ Jeffree Star X Morphe Set and Refreshing Mist นะคะ ตัวนี้คือแบบใช้แล้วปวดหัวเวียนหัวค่ะ จบปอไม่เข้าใจว่าตัวนี้มันออกมาเป็น product ของ Jeffree Star ได้ไงในเมื่อแบบปอให้กับ high expectation กับตัวนี้มากๆ เพราะว่าตัวรุ่นสีดำของเขาทำออกมาดีอยู่แล้ว แล้วพอ Jeffree Star มาร่วม collab ด้วยมันถึงแบบ มันถึงไม่ดีขึ้นหรือดีเท่าเดิมค่ะมันถึงแบบดีน้อยลงอะไรเงี้ยเออ ต่อไปนะคะ Morphe ทู Lip Oil ตัวนี้นะคะ สีสวยมาก สีน่ารักมาก เพิ่มแบบ tint ของสีนิดๆของปากเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าปอใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยดีมากๆเลยนะ แต่ใช้แล้วปากแห้งตอนหลังนะสำหรับปอเออ คือแบบ มันไม่ได้รู้สึกแบบ moisturize ขนาดนั้นนะ คือแบบลบออกแล้วปากแห้งอะอืมแต่ก็สีสวยดีนะคะน่ารักดีราคาไม่แพงด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคนวิดีโอนี้มาลองเครื่องสำอางใหม่ๆ จากโซนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ได้ลุคออกมาเป็นลุคที่แบบผิวมากๆฉ่ำมาก แต่คือเอาจริงนะทุกคนลุคแบบ feel ประมาณเนี้ยงานผิวๆไม่ได้แบบแต่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือกำลังมา in trend มากๆเลยนะคะ Morphe เขาถึงออกไลน์ตัว Morphe ทู มานี่ไง เพราะว่าลุคผิวๆอย่างเงี้ยตอนนี้กำลังมามาก คือแบบ glam up อะไรเงี้ยก็สวยถูกปะแต่คืออันเนี้ยกำลัง trendy จริงๆ ก็นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะปอ enjoy กับการมาทำวิดีโอนี้มากๆเลยนะหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดผู้คนไหนชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด like thumbs up ให้ปอด้วยนะคะ และผู้คนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูปอวิดีโอนี้วิดีโอแรกนะคะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe สีแดงด้านล่างเลยนะคะ แล้วจะกลับมาเจอกันอีกนะ วันนี้ปอก็ไปก่อนนะคะไว้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะบ๊ายบาย S Lux Beauty Fresh Gloss สี Dusk Gold นะคะ ตัวนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีเลยนะคะ สามารถไปสอบถามหรือสั่งซื้อกันได้ที่ LINE at s l u x เลยนะ สวยมาก